เอาแล้วบ่เตียงกับช่องมือแหละเช้านี่ก็เมื่อวานนี่ก็ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดปัดสัมภาษณ์ปัดปอด
โอ้
มื้อนี้ก็เช้าอีกก็ แต่บ่สำคัญดีในห้วย เนาะดี
เนี่ยยังบ่นั่นอยู่ได้สำนี่เนาะ
โทรเลขแม่ตู้มื้อเช้า
เออ
พ่อก็ต้มอยู่บุญบุ เดี๋ยวมาเอาน้องพิง
แล้ว
ไม่กระดาษชื่อบ่ลูก
โดยสบายดีกันเด้อ
กินถ่ากินถ่ามา
มากินท่ากะทิอิ่มแล้วนี่ เออสบายดีสบายดีเด้อลุงเด้อ โอ้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาท่านนานากับข่าวพอดีของมัก
โอ้ยยังทันยังทัน ว้าย
ปลาน่ะเราแม่นปลาเรากินอยู่แต่กินบ่ได้มีเวียกมี
แม่นแบบนี้แล้วก็บ่กินแล้วอ่ะ เนาะนั่ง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 
ของสามีเจ้าเลิศนี่ เพิ่นมาฝากให้เจ้ารักษาไว้ให้ ใบย่องย่อ อ่ะเนาะฮ้อนบ่ไหวไปพี่น้องไอ้ถอดเสื้อเลย วันนี้เพิ่นกำลังจัดกับข้าวกับน้ำ จัดโต๊ะจัดตังกินข้าวตั้งอยู่นี่แหละมันเย็นนะ
มานั่งกันแม่นี่ให้ มานั่งกันแม่
ไปยังลูกไปยัง อยากถอดเกิบ อยากถอดเกิบ แดดได้ดอกแดดที่ช่องเจ้าได้ฮะ
ยังไม่
ยังใช่ลูกเจ้าน่ะ
หมดแล้วอยู่เพื่อนสนมน
อยู่ไผ
อยู่น้ำเอื้อยสนมน
เออฝากให้เพิ่นเอาให้บ่
ให้อยู่
ให้อยู่
ให้ตั้งแต่เมื่อมันมายังทันเศร้าอยู่ จนเพิ่นอยู่
เออว่านั่นก็เฮาก็ซอยเวียกจังหน่อยเฮาก็เมื่อมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอันแหละได้เพิ่นกำลังย้ายเข้าป่ะไปย้ายเข้าซอยเพิ่น โอ้ เพิ่นยอเข้ากับน้ำเนาะ
เอาเข้ามาเลยเพิ่นว่าเอาเข้ามาเลย เราพากันจักมาเลยรถเพิ่นว่า
อ่ะเนาะ โอ้นั่งอยู่นี่บ่ลูก
อีหลาอีหลาคนงาม
สบายดีป้าบ่ลูก
โอ้ย
สบายดีป้ากะ เออ
สบายดีหลานคือการ
โหละลุงมาเลย
ลุงเลยนะ ลุงโหลดคลิปมาบ่
มานั่งพี่ก็ได้ นั่งเดี๋ยวยับเข้ามาต่อกันก็ได้ตัวกลมเนี่ยมันยังเย็นเพราะว่าน้ำมูมานั่งน้ำกันเด้ อย่ามาลูกละบิว ยับมาเข้ามาหาพี่ได้
เดี๋ยวเราบิวเด้อ
ไม่ใช่หรอกเอาเข้ามานั่งเบิ่งพี่ด้วย มานั่งพี่
มันนั่งใส่กันเลย
มันจะนั่นเนาะ มันยาวนะ
อ่ะ โอเคเนาะตอนนี้ผู้ทางพุ่นก็กำลังสิแจกกระปุ้นไผรับอยากรับประทานกระปุ้นเราอะนะกระปุ้นทางผู้ ตอนนี้ทางแม่เพิ่นก็แจกข้าวแจกน้ำแล้วเนาะ กล่องเป็นยัง อ่ะเนาะ หลังจากจบพิธี
ถ่ายไปมันก็ลงอยู่เพื่อนเท่าไหร่
จะไป ฮะ อยากกินข้าว
นี่แหละเพิ่นแจกเยอะ
กินข้าว ให้มันนั่งใกล้ลานก่อน
เพิ่นกำลังแจกอยู่น่ะ
กินข้าวแห้งบ่ลูกกินข้าวแห้งบ่ เอากินกับยังใส่เกลือบ่ เฮ้ยเราอยากกินกับอะไร กับยัง กับชีนบ่ จะกินได้บ่คนบ่มีแขว
กินน้ำมันเถอะ
เจ้ามาน้ำมันกินยำอะไรกับเจ้ามาน้ำมันเหรอ
ยาป่า เมื่อร้าน
มาเจ้าลูกมาเจ้า ไปเจอต่อเขาเมื่อนี่ไปเที่ยวบ่
ไม่ได้ไปหรอก
อยากไป
ฮ้อนเนาะวิวเนาะ
ให้ขอถอดเสื้อเลย
อืม
ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบแจกจ่าย ทำน้ำแล้วเพิ่นก็ซีได้เปิดทางสันน้อยๆนึงเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ น้องแตวหิวมาเป็นพวงเลยผม
ลูกก็ให้อยู่แล้วว่าแต่ว่าจะมาช่วยเพิ่น
อืม ลูกเพิ่นป้าไปน้ำไผ
อยู่น้ำเอื้อยสารลำพล
โอ้
โอ้ยขอบใจ
พอเห็นลูกแล้วก็สิเอาลูกแล้วก็พอแห้งดึงแขนหนึ่งยัง ลึกพึกเลยอะ
ฮะ
เอาใจเลยค่ะ
นี่นี่นี่ นี่ เรานี่ห้องนี่
อาหารว่างดังเสิร์ฟอาหารว่างก่อน
บริษัทไวไฟนะส่วนตัวมากเนาะเป็นพอดีเป็นพอดี
แน่นคักเยอะนะก็
เดี๋ยวก็มันไอเห็ด
อืม
ยังนี่กล้องยังนี่เขา โอ้ยหลานสาวอยากเข้าเบิ่งเบิ่งมาก่อน ขวดซีนเอ๊ะมา
นั่น
มันก็ได้เด้แม่
เอามานี่กินมานี่ หิวข้าว
เอาเตอเลยยังไม่ได้กินข้าวกันมาเลยเด้
อืม
มาจับกระเด็กมันเครื่องโตแล้ว เนี่ย
ว่าอยู่
งานว่าจะมากินข้าวอยู่พี่วะ
เออ
เอาก้อนเขาลานก่อนตอนนี้พี่น้องเลย จะจับลูกโบใส่มือลูก มีน้ำเลย คอยเพิ่นหนึ่งมาได้ หนึ่งมัน เพิ่นหนึ่งซื้อหวดได้ แม่นบ่ แม่ ซีดอะไร ขวดที่เพิ่นหนึ่งเข้าได้ไปกินนี่ได้
แล้วหนึ่งบ่ เอ้า
หนึ่งเลยคอยยังแบบใกล้ๆคือลวกอะไร
อืม
เอาดูนี่นี่นี่เอาตัวนี้ลูก
มันก็เฉพาะจะมาบ่มีน้ำ
โน่นี่เนี่ย พอหนึ่งแล้วนะเอาพักช่วยให้ การสาวหิวข้าวหิวน้ำมานี่ เดี๋ยวตู้เบิ่งคลิปไปตู้ ตู้ละบานกูเด้ เราหาอยู่กินนี่เนาะ
แม่น แล้วว่าลูกบ่ได้อยากไปก็ยั่วลูกไปแล้วว่า
กินพวกอะไร
เออ เพิ่นยังบ่ได้จบงานเนาะ
เพิ่นสิมอบว่า
เออ
จักใช้ทีมงานแต่ตอนนี้
ไปกันเบิดแล้วฮะไปปีนต้นข้าวล่ะ
ต้นของข้าวแล้วก็
แม่นบ่อนนั้น
มันต้องแต่ต้องเก่า
แม่น วังเรียกหมูพุ่นแหละ
แซ่บน้องบิว ไม่ได้ลูก เออป้าลุงกินข้าวเลย ป้าลุงนี่นะป้าลุงให้กินข้าวน้องบิวเด้อ น้องบิวกินข้าวอยู่บ้านยังไงนะพูดอยู่
บ้านไผอันนี้น่ะ บ้านสแตล
บ้านสาวแตวชื่อบ้านมาจากไหน ให้สาวแตวแล้วคนได้ชื่อสาว
ใส่สแตลซี่จ้ะนี่
คนนี้
เออ
เออกินข้าวอยู่บ้านสาวแตวเหรอวะ ได้น้ำนี่นะน้ำ ต้องด้วยพ่อได้ดอก และอันนี้เพิ่นบ่มีบ่วงเนาะ จ้า เมียบ่ได้ แต่ว่าขอบ่วงเด้อ บ่เพิ่นเออแสดงว่าเพิ่นได้ถูกพักเนาะ
แม่นเพิ่นเช็ดแบบบ้านพีนเด้
แม่นแม่น เรานั่งแล้วนี่เรานั่งอยู่นี่นี่ เอายังจะติงแห้งนะลูกโตน่ะน้ำมันติดเลย
นี่ใครบอกนั่นห้องอ่ะ นี่เกิบนี่
ตำหมักฮงมาแล้ว ใจเด้อที่เอาข้าวมาให้น้องบิวกิน
แก้วนี่เด้นี่แก้ว
อันขยับโต๊ะนี่มาอีกหน่อยนึงมันฮอด
มันสิฮอดแล้วเนาะมันยังมาบ่ ตามมาแล้วตามมาดิ
ต้องมาเรายืนแล้ว
เอาเอาเอา
เอาตัวนั้นมาใส่หน่อยดู ลองกินข้าว จักใช้หมู่คู่กับบัดนี้ กระจายกระจายไปหมดเลย
มันสิตามได้แต่หาในห้องนะ
มาอยู่อยู่
ต้องห้องไปกันเนี่ย
เดี๋ยว กระปุ้นกระปุ้นพอ อืม เอา โดยว่าไหนเอ้ย โดย โดยเดี๋ยวให้ทั้งว่าเตียงเพิ่น อืม อ่ะเนาะ ไปกินข้าวลาน โอเค ลานอยากกินข้าว
อันนี้ก็
จะจับลูกหลานเพชรได้แล้วนะ นั่นแหละเขาจะว่าทำอยู่เป็นลูกป่า
อืม
เอา
ลูกป้ากับลูกลุง
ลูกเราผู้นั้นเห็นเป็นลูกไผ่คนเอาเป็นทาง
อืม ป้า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 น้ำก้นเนาะ
เออ บอก ทำเต็มข้าว ลาเนี่ย
เออเนาะมึงในบ้านเพิ่นน่ะ เออขอบใจเออ แม่นนะ แบบนี้ก็ ไปนั่นอยู่โรงทาน นู้บ่สนนะบ่ได้อันนั้นซับ คือบ้านเฮานี่ฮู้ว่าสิมีโรงทานโนด ฮ้อนเต็นนะบัดนี้เนาะ แล้วเต็นมันในนั่นน้ำเน่า
หืมมาดูน้ำไม่ใบก่อน
เออในโท
ยืมน้ำไม่ใบก่อน
เอาแล้วนี่ เอาแล้วนี่
นี่น้ำต้มน้องบิว กระปุ้นแซ่บเลยเฮ้ย เพราะว่ากระปุ้นเราไปเอาอีวันธาตุนี่แซ่บเลย ขาประจำ
แม่น
มาลองมึงก่อนบานนี้ มา ลองเบิ่งมาวิวเฮาแข่งกันเฮาบัดนี้ จับเลย บางเด้อมันฮ้อนนะลูกเด้อ
มีแต่กระปุ้นเปล่าบ่น่ะ
กระปุ้นจะน้ำ
อ๋อ
มาป้าลุง
ทีมงานบ่เห็นจักคนเลย ไปว่าล่ะ
กะเพราก็ลงผ้าวะเหรอ หัวน้องแซวกันเฮ้ยกินแล้ววะ
อืม
หืม
จะกินข้าวกินยังอยู่บ้านเนี่ย
ไปเจ้าของลูกก่อน ยัง
หืม เรื่องอ่ะ
ไปแต่เหิงยังหมูเท่าอยู่
เอาคือบ่ไปเบิ่งลูกกันเหรอ
มาพี่รอดแล้วแล้วแหละ
อืม
เก่าหรอก
อืมห้องพักเตียงไงเหรอ
เอาได้เอาได้พอเตียงจริงกับ
ห้องพักเตียงอ่ะ
โอเคโอเค
อืม
ไปทักทายพี่น้อง FC มาจากฝั่งไทย
อ๋อนั่นบ่ เป็นมาจากฝั่งไทยบ่น่ะ อืม
กำลังอยู่คุณเป็นบ่มานั่งโต๊ะเนาะ
โอ้
บ่เพิ่นว่ามันฮ้อนเพิ่นว่า
แม่นห้องเต็นนี่
เพิ่นตั้งมานี่บ่
บ่เพิ่นก็ไปของเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาแวะมา
ได้จังว่าพอดี
เออลมมาแล้วบัดนี้มีแห้ง
อืม
นี่ดอกจะได้บ่ หายใจ เออยกกระถ้วยเร็ว
หืม เออ
เห็นว่ามาเห็นสั้นลูกนั้นเฮียเสือได้ค่ะ เสือเพื่อนลูก มาปากก่อนมา
แซ่บบ่ กระปุ่นเปล่าซึกแซ่บบ่
ทางเพิ่นกันเนาะเพิ่นแบบเอาแบบง่ายๆเพิ่นบ่ได้แบบบุ้มบั่มคือบ้านเฮา
แม่น แม่นโห บ้านเฮานี่ หาทาง นั่นบ่พอเลยน่ะ
โอ้ว้าบ่บุญค่ะใช่มา
เออ
มายังมาเก็บโต๊ะซอยบ่
เออ
บ่บุญบ่จัน
บ่จันบ่บุญ
แล้วเตอสองหนุ่มเพิ่น
หากันมา
กำลังมา มาดังดีกว่าบ่มาเนาะ
แม่น
มาซ่าดีกว่า ปะละเลยเลย ไปกินข้าวก่อนบัดนี้
แม่น
เอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โด ย
โอ้ย
กินข้าวกินกระปุ่น ต้องตำหุ่ง
ครบเลยมื้อนี้
ครบเซ็ต
อดเอาได้บ่เตียงกับช่องมือแหละเช้านี่ก็เมื่อวานนี่ก็ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดปัดสัมภาษณ์ปัดปอด
โอ้
มื้อนี้ก็เช้าอีกก็ แต่บ่สำคัญดีนี่ห่วย เนาะดี
ยังบ่นั่นอยู่ได้สำนี่เนาะ
โทรเล็กแม่ตู้มื้อเช้าแล้วพ่อก็ต้มอยู่บุญบุ
เออ
ไปมาเอาน้องพิง
เออ
แล้ว
อุ้ยกระดาษชื่อบ่ดอก
อืม อยู่รถเฮามีอยู่บ่ ได้
โอ้ยไปพกมาด้วย จะมาหัวมาใส่นี่
เอากระดาษช่วยหน่อยแท้
ไทยบ่ ไทยบ่แม่น
อเมริกา
เลยเลยเลย
ได้เพิ่นมาเอา
พอแล้วพอแล้วเลย
บ่เพิ่นบ่กินนั่น
ทั้งนั้นเลยทั้งบ่เตียงเลย ตะเกียบตะเกียบเพิ่น
ไปแล้วล่ะ
บ่เตียงเอาบ่
ไปบ่
ฮะกินข้าวกินน้ำกันเนาะ
งานมา
เลย
โอ้ คนยืนไปแล้วนะ
นายเฮ็ดนาในหน้าผากหย่อมาแล้วเพิ่นมาล้างเอฟเลย
ก็ยืน
เฮ็ดไหนเหี่ยว เอาสิก่อน เข้าไปเด้ดีเราจะว่าแล้ว
หาทางเข้าอยู่
หาทางเข้าเอฟเอฟ ทางนี้อิ่มเลยทางนี้วันนี้นะ
เออ ดึงกระดาษช่วยไหมนะ
มาแล้วมาแล้วสบายดี
โดยสบายดีกันเด้อ
กินถ่ากินถ่ามา
มากินถ่ากะทิอิ่มแล้วได้นี่ เออสบายดีสบายดีเด้อลุงเด้อ โอ้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาท่านมากับข่าวพอดีของมัก
โอ้ยยังทันยังทัน
ทางเฮ็ดแท้ ของมาบุญมักได้มาเหียงดี
โอ้
ว่ากันเนาะ
บ่ค่อยมักปานใดเราว่าบ่บุญ
สวัสดีกล้องลูกสวัสดีกล้อง
ใส่ใส่ใส่
สวัสดีเด้อ ถือว่ามาทันเวลาเนาะมาช่วยเพิ่นเก็บโต๊ะจะเฮ็ดจังไดเนาะ
เวลากินเนาะ เด็ดดีๆเนาะ
ฮ้อน นี่ฮ้อนเต็นนี่ เออมันดึกแดด
บ่ค่อยมักปานใดนะแม่ไว้นี่ก็ได้ก่อนก็ได้
เออตลกครับเอว
ล้างปากล้างคอ
แม่นนะ
ได้เนาะ
เด็ดดีเนาะเดือดมันตาย
น้ำจะไป เออน้ำจะไปเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เด้อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
น้ำสไป
น้ำจะไป
เป็นยังยังพอจะย่านนะ
ฮะย่านไผย่านไผ
จะย่าน
อยากกินบ่
พอกินบ่
ใช้อันนี้ ยาน้ำจะไปอันนี้
ตุ๊กให้นั่งอยู่
บ่มีไปนั่งนั่งเนาะ
ย่านพ่อกินนะย่านป้าปากิน ย่านพ่อกิน ป้าปาบ่ย่านบ่ บ่
เราเคยกิน
ใครเคยกิน
ว้าย
ป้าปาน่ะเราแม่นป้าปาเรากินอยู่แต่กินบ่ได้ไม่เจ็บ
แม่นแบบนี้แล้วก็บ่กินแล้วอ่ะ เนาะนั่ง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 
นั่งกินข้าวกินน้ำ โอ้ยขอบใจเด้อ
คืออยู่ตรงนี้เนาะ
อากาศร้อนๆ
จะเกิดแบบน้องเชื่อ
โอ้น้องเชื่อกับมาบ่น่ะ
จะกินน้ำเลยนะ
อ่ะเนาะ อากาศมื้อนี้ร้อนแน่นิดแต่ว่ายังคลายกลมอยู่เด้
กำลมนี่ขี้พุ่นบ่
แมน สบายดีป้าไอ้ดกสบายดีป้าได้พี่สบายดีป้าพี่ป้า
งามดีเนาะเรียน แต่เฮ็ดแล้วบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ
เออน้องเซอร์มาแล้วพุ่นละเซอร์ดิน โอ้ยมานั่งมากินกระปุ่นมา
สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุง
มาบัดนี้
มานี่
มานั่งไปดู
เมื่อกี้ขอยนั่งอยู่หัวโต๊ะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นั่งอยู่หัวโต๊ะ
อ๋อนี่นางเอกบ่ไร
ให้พระเอกเลยจ้ะ
พระเอกไปลงขี้มูเห็นบ่ บ่จักเลยบ่จักว่าผัวเป็นไง
ของทางพุ่นทาง
บ่วงน้ำมันน่ะ
กินก่อนกินก่อน
เอามาเตียง แจกกระปุ้น ปุ้นกระปาดเนาะ เออพี่เด้อน้ำเย็นอยู่พี่เด้อ น้ำเย็นน้ำเย็น
เบิ่งเด้อเจ้านะเดี๋ยวฮ้อนนะ
นี่กะสิประมาณนี้ไปพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำเนาะ พอกันกับทีมงานของเราเนาะ อ่ะจังไรก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่ติดตามชมคลิป ของเป็นจบแล้วก็บ่ขาดโฆษณาเนาะ คือถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ใน กินข้าวสามัคคีกัน เข้าถึงไม่อ้วนเนาะ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อเนาะสบายดีบ่สุขทุกคน โอ้ย บ๊ายบาย ไปแล้วคนนี้